สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ ค่ำแล้วพี่น้องนะครับ พา FC ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นะครับ กำลังจะเดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม กับพาออกเดินทางมาถ่ายคลิปทุกวันนะครับ ตอนค่ำตอนแลงก็จะกลับบ้านพี่น้องนะครับ ก่อนจะเข้าไปบ้านก็จะแวะตลาดก่อนนะครับ วันนี้นะครับผม บ่าวเฒ่าจะลงให้ FC นะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ นะครับ กลับมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับ ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นส่งมาให้ล่างอย่างเดียวนะครับ แล้วก็บ่าวเฒ่าจะลงครับ พี่ชายบางบ่อนะครับ ลงให้นำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้นะครับ เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ เพิ่นก็มั่นใจคักเพิ่นว่านะครับ ถ้าบ่มั่นใจบ่ส่งให้บ่าวเฒ่านะครับ งวดนี้มั่นใจคักเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าลงให้ FC ในเด้อนะครับ พี่ชายบางบ่อนะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่ามานะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่ามาเลยว่า ลงให้ FC ให้ได้เด้อเพิ่นว่านะครับ บ่าวเฒ่าก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่ชายบางบ่อนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้ว เพิ่นว่าบ่ต้องเว้าหยังหลายนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. ล่างอย่างเดียวนะครับ เพิ่นส่งมาให้แค่สองคู่ท่านผู้ชมนะครับ เสียงฟ้าพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องนะครับ ค่ำมาแลงมาเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านเฮานี่นะครับ ฝนจะมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาตั้งแต่เช้านะครับ มานี่แหละ หาพ่อเมืองลาว หาครูบา วัดป่านะครับ ผมก็มาหลายหม่องนะครับท่านผู้ชม ช่วงค่ำก็จะเดินทางกลับพี่น้อง กลับเข้าไปบ้านนะครับ ก็จะพาแวะซื้อกับข้าวก่อนนะครับ ผมไปฝากพี่สาวนะครับ แล้วก็ไปฝากเจ๊ลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม จังไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งบ่นะครับ ถ้าบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก็ไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ กลับมาแล้วท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นว่าล่างอย่างเดียวนะครับ น้อยคู่พี่น้อง เพิ่นส่งมาให้สองคู่นะครับ แล้วก็พี่ชายบางบ่อนะครับ พี่ชายบางบ่อนี่ก็ย้ำบ่าวเฒ่าเลยนะครับ ลงให้ได้เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่าบ่าวเฒ่ามั่นใจคักจังส่งมาให้เพิ่นว่า นะครับ เอานะครับ จังไปพ้อกันอยู่บ้านพี่น้องนะครับ เสียงฟ้า ท่านผู้ชม ได้ยินป่ะครับผม เสียงฟ้านะครับ โอ้ นะครับ อันนี้บ่าวเฒ่ากะอยู่วัดนะครับ วัดป่า ครูบาวัดป่าพี่น้องนะครับ บรรยากาศกะร่มรื่นนะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ฝนตกดีนะครับ เอานะครับ จังไปชมนะครับผม ถ้าได้แวะตลาดเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่ได้แวะก็ไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชม ก่อนเข้าไปบ้านท่านผู้ชมนะครับ พาแวะตลาดคลองถมนะครับผม อำเภอส่องดาวนะครับผม อุ้ย พี่น้อง ผักบุ้งหมากถั่วนี่ไหม สะออนแต่เห็ดนี่แหละนะครับ เก็บมาแต่โคกใดเนาะแม่ค้าเนาะ คำพวง โอ้ กล่องละ 80 พี่น้องนะครับ เบิ่งเห็ด กล่องละเห็ดพี่น้อง เห็ดนะครับผม
เห็ดดิน เห็ดนาแล
เห็ดดิน เห็ดอะไร เห็ดกอบ่เนี่ย
ไข่ค่ะ
เห็ดไข่บ่ครับ อันนี้เห็ดหยังครับเนี่ย
อันนี้เห็ดดินค่ะ เห็ดถ่านดำๆ
เห็ดถ่าน
ถ่าน 20 บาท
เห็ดถ่านนี่พี่น้อง เห็ดถ่าน โอ้ เอาไปแกงบ่ครับ
ครับ เอาไปแกง
เอาไปแกง โชคหมานแน่บ่
หมานอยู่ หมานหมานแต่เจ้าฝันนั่นแหละ
โอ้
ถ้าเจ้าฝันแหละซื้อโลด
เออ แม่นเนาะ
ถ้าเจ้าฝัน
วันนี้ฝันกับ
บ่
8
8 หยังล่ะ
872
872 บ่ ครับ ครับ ครับ
กับ 930
ครับ ครับ
ครับผม ตัดเอาเด้อ ตัดเอา
ครับ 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 เออ ขอบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตัดสองโตสามโตกลับไปกลับมา
ตัดเอา เอาให้โชคให้หมานครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ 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 พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยนะครับผม อู้ย สะออนเห็ด พี่น้อง เห็ดยังหลายอยู่
ช่วงนี้กำลังออกค่ะ
กำลังออก
เพิ่นมาตลาด
บ่ได้ไปขายอยู่ตลาดสดบ่
ขายแล้วเนาะ
อยู่ตลาดสด
เพิ่นน่ะตัวบ่ไป
โอ้ ผมก็ไป ผมก็แวะ
ตลาดสดน่ะก็มา
ตลาดสดส่องดาว
น่ะแม่น ตลาดต้องมาพี่
วันอังคารต้องมาพี่ เพราะว่าอยู่นั่นเพิ่น มื้อนี้เพิ่นบ่มี เอาพี่น้อง
ก็สิขายอยู่น่ะ
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ จังไปพ้อกันอยู่บ้าน พุ่นน่ะเห็ดหลายนะครับ ถ้าอยากไปซื้อเห็ดนำแม่ค้าก็อยู่ตลาดสดอำเภอส่องดาวละ แต่ว่าวันอังคารเพิ่นจะมาขายอยู่ตลาดนัด ขายอยู่ตลาดนัดคลองถม อำเภอส่องดาว แล้วพี่น้องเบิ่งเห็ด อันนี้กองเท่าไหร่ครับแม่ค้า
40 บาทจ้ะ
กองละ 40 ติ อู้ พี่น้อง พุ่นน่ะ กองละ 40 เอาถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยนะครับท่านผู้ชม เห็ดไข่ เอาไปป่น เอาไปซุป เห็ดงามๆ พุ่นน่ะ โอ้ ไปเก็บเองหมดหรือรับมาครับ เก็บเอง ป๊าด แม่ค้าเก็บเอง เอาถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยท่านผู้ชม กลับมาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับ เย็นวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม แหล่มาแล้ว มืดมาแล้วนะครับผม เวลาประมาณจะ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ แวะตลาดครับ มื้อนี้พาแวะตลาดนะครับ เป็นตลาดคลองถมนะครับ อำเภอส่องดาวพี่น้อง ได้ปลาทูนะครับผม แล้วก็ได้ปลามาให้พี่สาวนะครับ มาให้เพิ่นต้ม มาให้เพิ่นนึ่ง บ่าวเฒ่าพี่น้อง นึกอะไรไม่ออก <laughs> เอาหมูมาลาบท่านผู้ชม ชุดลาบหมูนะครับ บ่าวเฒ่าจะสั่งหนังเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ได้ผัก เดี๋ยวจังแบ่งกับพี่สาวนำ เพราะว่าได้ปลาทูมาให้เพิ่น หาเพิ่นอยากป่นนำ แล้วก็นี่นะครับ ตะไคร้ ข่าตะไคร้ อันนี้ข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง เจ้านี่แซ่บ เพิ่นว่าเจ้านี่แซ่บ ซื้อมาให้อีก ข้าวเหนียวปิ้ง เอา บ่าวเฒ่านี่ละ ได้หมู ได้หมูมาลาบ เดี๋ยวผักจังแบ่งเอา เอาไปเพิ่นก่อน ไปท่านผู้ชม มืดมาแล้วท่านผู้ชม มืดมาแล้ว โอ้ นั่งเฮี้ยงกันลองซองนะครับ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้า มืด มืดมาแล้วนะครับ แหล่มาแล้วนะครับ เริ่มรินปล่อยๆ แล้ว เป็นไงครัวไอ้ข้างเล้าแห้งแล้วตัวเนี่ย แห้งแล้ว
แห้งไว ท่วมไว
แห้งแล้ว สวัสดี สองใบเถา ค่ะ ยายจอยกับยายอ้วน ป๊าด มื้อนี้สุดไหม เสื้อคือมาคักแท้มื้อนี้
เอ้า เสื้อร้านนี้เป็นเจ้า
เออ ร้านนี้แวะประจำพี่น้อง
ประจำ
เสื้อนี่ร้านนี้แวะประจำ
ตลอด 342 342
เอา ใส่เสื้องาม เอา
เสื้องาม เสื้อร้านนี้
เดี๋ยวผักนี่จะแบ่งเอากำหนึ่งเด้อ จะไปใส่ลาบหมู ได้ไอ้ปลา
โอ้ย บักคำได้ดีมาพอ
อันนี้เอา อันนี้ปลาทู ปลาทูหาอยากป่นอยากปิ้งยามมื้อเช้า
บักคำได้ของมันมาพร้อมพุ่น
นี่ เอา อันนี้ปลาไม่เห็น เอา บ่ต้องเอาออกก็ได้ งับไป
มันนี่ปลาอ้วน
เออ ปลามาให้ต้มนะ ตะไคร้ก็มี
เออ ผู้ใหญ่ก็ไป
อันนี้ปลาทู ปลาทู เอาเบิ่งดูปลาทู ตัวใหญ่บ่ พอดีปิ้ง
แม่นค่ะ พอดีปิ้ง
อยากป่น
ป่นไม่น้อย
ยายอ้วนอยู่ยามเช้าแล้วต้องกินข้าวตรงเวลาท่านผู้ชม
เช้าเที่ยงแลง
แวะตลาด เอาท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจุลงครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ เพิ่นกลับมาแล้ว ส่งมาให้แล้ว ล่างอย่างเดียวสองคู่นะครับ แล้วก็พี่ชายจากบางบ่อนะ เพิ่นว่าถ้าบ่มั่นใจนะครับ ถ้าบ่คัก บ่ส่งมาให้ลงนะครับ งวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจคักนะครับ ให้บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีแหน่เพิ่นว่านะครับ เอาลองแกะเบิ่งดูข้าวเหนียวปิ้งเนี่ย ถูกใจบ่มื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ่ายบรรยากาศ <laughs> เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง เบิ่งป๊าด มื้อนี้แหมท่านผู้ชม เบิ่งท้องฟ้า มืดแหล่มาแล้วท่านผู้ชม บ้านเฮาตกบ่มื้อนี้
บ่
ครึ้มอยู่บ่
ฮ้องอยู่บ่ตก
นี่ ข้าวเหนียวปิ้งเพิ่นจะเป็นข้าวเหนียวใส่ใบเตย นี่พี่น้องนี่
แซ่บแซ่บ
เออ
หวานก็บ่หวานปานใดเนาะ
เออ
หวานนิดหน่อย
แซ่บ พี่น้อง แซ่บ เออ
ใส่อันนี้พร้อม
ข้าวเหนียวเขาเจ้าก็เป็นเม็ดงามๆ พี่น้อง
ปั่น
10 บาท ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก แม่ค้าเพิ่นก็ว่าอยู่ เบิ่งยายจอยกับยายอ้วนกินอยู่ว่าซั่น โอ้ย ว่าซั่น แต่มันดีใจเพิ่นว่าของแม่ค้าแซ่บ แม่ค้าอยู่ตลาดนั่นล่ะ
เพิ่นเบิ่งคลิป
บ่าวเฒ่าว่าซั่น เบิ่งอยู่เด้อว่าซั่น เจ้าซื้อไปให้พี่สาวเจ้ากินว่าซั่น
แซ่บเด้
เออ โอ้ เราก็กินไปแล้ว โอ้ เราว่าเราแซ่บซั่นดอก
แซ่บอีหลี บ่แม่นตั้งเว้า
แซ่บอีหลีเห็นบ่
แซ่บ
เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
แซ่บ
นะครับผม
เอ้ย แซ่บ
เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม เบิ่งท้องฟ้า ป๊าด พี่น้อง นะครับ มืดมาแล้วท่านผู้ชม เอาเจ๊ลอตเตอรี่อยู่บ่ เจ๊ลอตเตอรี่ เจ๊ลอตเตอรี่ มาเบิ่งท้องฟ้า เจ๊ เจ๊ มาพี้ด้วยเจ๊ พูดนะพี่น้อง สวัสดียามเย็นเจ๊ลอตเตอรี่ พี่น้อง บอกเจ๊มาเบิ่งท้องฟ้า ป๊าดเจ๊ ท้องฟ้าไหม เออ เอาพี่น้องไป เดี๋ยวฝนตก ย่างไปเอานี่พี่น้อง เอาขยับให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ เอาขยับ นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ กลับมาแล้วนะครับ เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นว่าล่างอย่างเดียว 03 กับ 14 เพิ่นว่าสองคู่นี่เท่านั้นเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ นะครับ จะหาทันบ่เพิ่นว่า ถ้าหาลอตเตอรี่ได้ ถ้าเห็นเอาไว้เลยนะครับ 03 กับ 14 ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ เอา พี่ชายบางบ่อพี่น้อง ลงให้นำนะครับ พี่ชายบางบ่อ งวดนี้เพิ่นมั่นใจคัก เพิ่นส่งมาให้นะครับผม เด่น 5 กับ 9 สามคู่เท่านั้นครับ 58 59 89 นะ เพิ่นว่าลงให้เอฟซีให้ได้เด้อ เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นย้ำคักนะครับ ลงให้เอฟซีให้ได้เด้อ เพิ่นว่า 58 59 89 นะครับ พี่ชายบางบ่อ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. ล่างอย่างเดียว 03 กับ 14 แคปหน้าจอพี่น้อง โอ้ ลมมาแล้ว ลมมาแล้วนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นว่า ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับนี่ หามาใส่ 5 กับ 9 เลย
มันดังแน่นอน
นะครับ เพิ่นว่ามั่นใจคัก จังส่งมาให้บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีนะครับ เอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบ เบิ่งไว้ซื่อๆนี่ละ เบิ่งไว้ก่อน จะแม่นของเพิ่นบ่ เสียงฟ้ามาแล้ว เสียงฟ้ามาแล้ว พี่น้อง มาใส่ถุงไว้ เอาไว้นั่นละ ได้หยังกินแลงล่ะ
อันนั้นสำเร็จ
สำเร็จ
ไข่พะโล้ ผัดเปรี้ยวหวาน
โอ้
ก็อยากสิแกงเห็ดปวก
พากันไปตลาดคลองถมอยู่
ไป
แม่น
อ๋อ
เรียกไปซื้ออันนั้นล่ะพัม เขาบ่ได้ว่าหูช้าง เขาว่าหูกระต่าย
หูกระต่าย เออ นั่นล่ะ นะใส่ไอ้ประตู
เดี๋ยวมันสิซื้อหูช้างนะ
เออ เออ ได้มาแล้วบ่
ได้มาแล้ว
เออ เอาพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว มืดมาแล้ว เอาท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ ล่าง 03 กับ 14 นะครับ พี่ชายบางบ่อนะครับ ผมว่าเลขเด่นเพิ่นนะครับ เด่น 5 กับ 9 นะครับ 58 59 89 สามคู่นะครับ พี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ ขอบคุณพี่ชายบางบ่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นส่งมาให้ด่วนๆนะครับ เอา พ้อกันคลิปหน้า เอา สวัสดีสองเฒ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ